ไหนใครผ่าตัดครบ สาม สัปดาห์แล้วขอเสียงหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะ Lucky Life by Kate นะคะ ก็จะพามาออกกำลังกายนะคะสำหรับผู้ที่ผ่าตัดครบ สาม สัปดาห์ค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะเกดก็ <laughs> ผ่าตัดมาแล้ว สอง รอบนะคะ รอบแรกเป็นการผ่าคลอดนะคะ แล้วรอบนี้นะคะ ก็คือเป็นการผ่า dermoid cyst นะคะ ก็แผลจะหายช้ากว่ารอบแรกเลย อันนี้บอกเลยเพราะว่าเกดอะตอนผ่าตัดรอบแรกอะไม่ได้ลุกขึ้นมาออกกำลังกายเลย ไม่ใช่คนออกกำลังกายเลย มันเลยทำให้มีพังผืดหนามากอยู่ในช่องท้องอยู่ตรงหน้าท้องที่เกดผ่ารอบแรกค่ะ แล้วพอผ่ารอบสองค่ะ คุณหมอค่ะ ก็เลยผ่าเอา dermoid cyst ออกแล้วอะ ก็เลาะพังผืดที่มันอยู่บริเวณแผลออกด้วย คราวนี้มันก็เลยเจ็บแบบหนักหน่วงแสนสาหัสเลยนะคะ ใครนะคะที่ผ่ารอบสองนะคะ ก็บอกเลยว่าคุณหมอเลาะพังผืดออก มันก็เลยทำให้เจ็บมากแล้วก็แผลหายช้ากว่าครั้งแรกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาเริ่มท่าออกกำลังกายสำหรับคนที่ผ่าตัด สาม สัปดาห์เลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ คือถ้า สอง สัปดาห์ ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนอะ ใครที่ผ่าครบ สอง สัปดาห์แล้วอะ อันนั้นอาจจะเป็นแบบเบสิกง่ายๆเบาๆเลยนะ เพราะว่าเราต้องกระตุ้นน้ำเหลืองระบบย่อยอะไรเงี้ยให้มันดีใช่ไหม แต่ สาม สัปดาห์แล้ว ยี่สิบเอ็ด วันเกินขึ้นไปแล้วนะคะ ยี่สิบเอ็ด วันถึง หนึ่ง เดือนแล้วนะคะ ใช้ท่านี้ได้นะคะ สำหรับคนที่แบบ เอ้ย สอง สัปดาห์เบาไป สาม สัปดาห์แล้วขอเลเวลขึ้นมาอีกนิดนึงได้ไหม ได้ค่ะ วันนี้เดี๋ยวจัดให้ค่ะ โอเคนะคะ ตอนแรกก็ยืดเส้นยืดสายก่อนเนาะ โอเค ตอน สาม สัปดาห์สะบัดแรงแบบนี้ไม่ได้นะคะ ต้องเบาๆแล้วก็ช้าๆ เบาๆ ช้าๆ ตอนนี้เกรดปีกว่าแล้ว ก็คือหายสนิทแล้วครบแล้วค่ะ แต่ว่าจะทำให้ คือคลิปนี้จริงๆอัดไว้ตั้งนานแล้ว แล้วก็ <laughs> ไอคลิป สาม สัปดาห์เนี่ย แต่ว่าไม่ลืม ลืมลง ครั้งนี้ก็เลยเปิด เปิดดูคลิปของวันนั้น แล้วก็มาทำให้ดูในวันนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพยายามทำให้เหมือนตอน สาม สัปดาห์ตอนนั้นที่อัดไว้ตอน สาม เดือนให้มากที่สุดนะคะ โอเค สลัดแขน สลัดข้อมือนะคะ เท่านี้พอ อ่ะ เริ่มกันเลยค่ะ เตรียมลมหายใจนะคะ ตอนแรกนะ ให้หายใจเข้าออกก่อน สาม รอบ หายใจเข้า กลั้น ออก เข้า กลั้น ออก หายใจเข้า กลั้น ออก โอเคค่ะ อันดับแรกนะคะ ย่อเท้าพร้อมควักน้ำขึ้นมา กลั้น เข้า กลั้น ออก เข้า กลั้น ออก ทำ ห้าถึงแปด ครั้งก็พอนะคะ โอเคค่ะ ท่าแรกนะคะ พักแป๊บหนึ่งเนาะ เพราะว่าตอนนั้น สาม สัปดาห์บอกเลยว่าทำแค่เนี้ย ก็มีอาการตึงๆแผลแล้วก็มีเริ่มเหนื่อยด้วยนะคะ ขนาดแค่ท่าง่ายๆนะ อย่าคิดว่าง่ายนะคะ แล้วคุณจะทำได้แบบเต็มที่ไม่ได้นะคะ แต่ละคนนะคะ อาการหายช้ากับเร็วของแผลไม่เท่ากันนะคะ บางคนผิวหนังยืดหยุ่นได้ดีก็หายเร็ว บางคนผิวหนังยืดหยุ่นได้ไม่ดีก็หายช้าค่ะ โอเคค่ะ ท่าต่อไปนะคะ กางขาออกนิดนึง แยก แยก แยกเท้าออกนิดนึง อืม โอเค ยกขาขึ้น พร้อมกับยกมือแบบนี้ เหมือน เหมือนตอนสองสัปดาห์ ค่อยๆช้าๆนะคะ ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งพอนะคะ เอาเท่าที่ไหว ใครไหวไป สิบห้า นะคะ ใครไม่ไหวขอ แปดถึงสิบ นะคะ โอเคค่ะ ท่าต่อไปนะคะ อ่า ดูช่วงแขนกันบ้างค่ะ แขนนะคะ ตั้งแบบนี้ไว้นะคะ ยกขึ้นอย่างนี้ค่ะ ยกขึ้นเหนือหัว ออกแขนหนึ่งเพราะว่าตอนนอนกันสองสัปดาห์หรือช่วงเจ็ดวันแรกอะแทบไม่ทำอะไรกันเลย เต็มที่ก็เดินได้แค่รอบห้อง รอบห้องก็ อุ๊ย แมลงวัน รอบห้องก็แบบจะแย่แล้ว แค่เอาตัวเองไปห้องน้ำก็จะแย่แล้ว ท่านี้ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งได้เลยนะคะ ใครไม่ไหว สิบ ครั้งพอค่ะโอเคค่ะ เมื่อยนะคะ บอกเลยตอนนั้นท่านี้เมื่อยมาก แต่ก็ต้องทำเพราะไม่งั้นอ่ะ เดี๋ยวแบบพอสองสัปดาห์แล้วคุณไม่ได้ยกเวท ยกดัมเบล ห้ามยกนะ เออ พูดเรื่องไอ ไอออกกำลังกายแขนก่อน คุณห้ามยกน้ำ หกร้อย มิลลิลิตร สองข้างแล้วแบบมาแบบเนี้ยไม่ได้เลยนะคะ ห้ามนะคะ ทุกอย่างต้องเป็นมือเปล่านะคะ อ่ะ แบบนั้นแล้วนะคะ ก็เหมือนยกเวท อ่ะ หงายหงายมือขึ้น แล้วก็ยก ท่านี้ไม่มีอะไรสะเทือนแผลเลยค่ะ จะสามสิบทีก็สี่สิบทีก็ทำไปนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ แบบนี้ท่าสร้างบ้าน อุ๊บ นี้ ช่วงบนนะคะ ให้น้ำเหลืองเราไหลเวียนดี ให้ร่างกายได้ขยับ ทำได้เลย ถ้าใครแบบไหวก็ สิบห้าที ยี่สิบที อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำวันละสองครั้งเช้าเย็นได้ยิ่งดีนะคะ โอเคค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เป็นการเหมือนอะไรนะ สควอตใช่ไหมคะ แต่ว่าคุณต้องจับตรงนี้ไว้นะ บอกเลยว่าเจ็บหน่วงนะคะ ย่อเข่าลง แยกขา แยกขาออก ย่อเข่าลง ย่อเท่าที่ไหวนะคะ เอาเท่าที่ไหว สามสัปดาห์ตอนนั้นเกดได้ประมาณนี้ค่ะ ได้แค่นี้ค่ะ ได้เท่านี้ ย่อมากกว่านี้อ่ะ เจ็บมากบอกเลยว่าไม่ไหวค่ะ เจ็บมากบอกเลย แต่ตอนนี้ได้อย่างนี้แล้วนะ <laughs> ลุกขึ้นปกติแล้วนะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะได้เท่านี้จริงๆนะคะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆประคองแผลไว้แบบนี้นะคะ สำหรับท่านี้ แปดถึงสิบ ครั้งนะคะ พอค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ อ่ะ ท่านี้ให้ยืนเท้าเอวแบบนี้ อ่ะ ยืนเท้าเอว แล้วก็ทิ้งน้ำหนักไปที่ขาข้างหนึ่ง เบาๆ อีกขาอีกข้างหนึ่งมาแกว่ง ท่านี้เจ็บ ใครทำตอนนี้สามสัปดาห์หรือสองสัปดาห์เนี่ยเจ็บมาก เจ็บจริงๆ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะคะ ไม่ต้องไปอย่างนี้นะ โอ้โห บางคนแบบ โอ้โห แผลฉีกค่ะ ฉีกอย่างแรงบอกเลย คุณได้เย็บใหม่แน่นอนนะคะ อย่าทำ อย่าหาทำ เอาแค่นี้พอแล้วก็ทำสองข้างนะคะ ถามว่าทำไมต้องเป็นท่านี้ ท่านี้ค่ะ มันจะช่วยตรงเนี้ย แผลเกตอะ เกตผ่า bikini line มันจะทำให้กล้ามเนื้อช่วง bikini line ของเกตอะ ไม่เป็นพังผืด มันก็จะยืดหยุ่นได้ดี เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ โอเค ต่อไปนะคะ อ่ะ กลับมาช่วงบนบ้าง กลับมาช่วงบนบ้าง เมื่อกี้ถ้าสร้างบ้านแบบนี้ไปแล้วค่ะ อันนี้บ้านกลับหัวค่ะ ท่านี้ ท่านี้จะโดนตรงหน้าท้องมากกว่า มากกว่าท่า ท่า ท่าเนี้ยสร้างบ้านอะมากกว่า เพราะว่าอันเนี้ยมันจะยืดขึ้น ทำค่ะ กระตุ้นน้ำเหลือง กระตุ้นการไหลเวียนโลหิตนะคะ แล้วก็ทำให้แผลเราไม่เป็นพังผืดด้วย ค่ะ สิบห้าที ยี่สิบทีก็ตามสบาย ใครไม่ไหวก็ขอสิบครั้งก็ได้ค่ะ โอเค เมื่อยนะ มีอาการเมื่อยนะ ตอนนั้นนะ มีอาการเมื่อย เมื่อยก็มาสลัดมือนะคะ สลัดมือ ยืดเส้นกันนิดนึงค่ะ โอเค ท่าต่อไปนะคะ ท่านี้ง่ายๆ การแยกขาออก ซ้ายขวาแบบนี้เลย ทำได้เลยนะคะ ไม่ต้องนับค่ะ เอาเท่าที่ไหว เลิกเจ็บเมื่อไหร่ เอ่อ อะไรนะ เริ่มเจ็บเมื่อไหร่ ก็ค่อยหยุด ช้าๆนะคะ อย่าพิเรน อย่าแบบว่า อุ๊ย ฉันแข็งแรงแล้ว ฉันสามารถทำได้ กระโดด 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 แผลฉีกค่ะ เย็บใหม่ค่ะ ทำช้าๆค่ะ ที่เกดทำให้ดูนี่คือสปีดเร็วสุดแล้วนะ สำหรับคนสามสัปดาห์ เพราะตอนนั้นที่เกดทำจริงๆสามสัปดาห์ เกดทำช้ามาก ช้าแบบนี้เลย เนี่ย แค่นี้เอง คือกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตง่ายๆเลยค่ะ อ่ะ และต่อไปนะคะ ท่าสุดท้ายนะคะ ยื่นไปข้างหน้า ก้มลง เอามือเข้า โยกซ้าย โยกขวา แต่โยกอย่างช้าๆนะคะ โยกช้าๆ ท่านี้เจ็บไหม ตอนนั้นเจ็บค่ะ แต่เจ็บแบบพอทนได้ ไม่ได้คิดเจ็บขนาดว่าแผลมันจะต้องปริ แล้วมันก็จะไม่สะเทือนมาก เอาช้าๆนะคะ เท่าที่ไหว นี่ค่ะ ผ่าตัดหน้าท้องมามันทรมานเนาะ ออกกำลังกายอะไรก็ลำบาก ไม่ว่าผ่าตัดอะไรทั้งนั้นนะคะ รักษาสุขภาพกันให้ดีนะคะ นี่ค่ะ ทำไปเลยประมาณ สิบ ครั้งหรือ สิบห้า ครั้ง แล้วค่อยๆปล่อยตัว เสร็จแล้วสลัดข้อมือหน่อยค่ะ ยืดเหยียดเส้นแขนเนาะ ก็ เชื่อไหมว่าตอนสามเดือน เอ่อ สามสัปดาห์เนี้ย เกดทำท่านี้เกดเจ็บหน้าท้องมาก เพราะมันตึงไงคะ มันดึง มันดึงหนังหน้าท้องขึ้น แล้วมันตึง นี่แหละให้ ให้มันมีอาการตึงนิดนึง นิดเดียวนะคะ อย่าให้มันเจ็บนะ เพราะว่าถ้ามันเจ็บแล้วอะ เดี๋ยวแผลมันจะปริหรือฉีกได้ เอาแค่ตึงๆนิดนึงให้แบบ เฮ้ย มันขยับนะ เธออย่าไปฝังตัวกันแล้วแบบก่อกันเป็นพังผืดนะ อยู่ข้างในไม่ได้นะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็พอเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมเอาลมหายใจเข้าออกอีกสามรอบค่ะ กลั้น ออก เข้า กลั้น ออก เข้า กลั้น ออก เห็นไหมคะ ง่ายๆค่ะ แค่นี้แล้วก็ไม่สะเทือนแผลด้วยค่ะ รับรองว่าคนที่จะ เอ่อ เกิน สาม สัปดาห์แล้วค่ะ ทำได้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะ ส่วนคนที่เพิ่งผ่าตัดครบ สอง สัปดาห์ให้ไปดูคลิป สอง สัปดาห์นะคะ อย่าทำคลิปนี้นะคะ ทำไม่ได้นะคะ สอง สัปดาห์ทำไม่ได้ค่ะ ยืนยันว่าทำไม่ได้ คือคุณอาจจะทำได้คุณอาจจะไหว แต่เกดไม่รู้นะว่ามันอาจจะทำให้แผลของคุณน่ะปริหรือเปล่าค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเกดอะทำได้เท่านี้จริงๆจากประสบการณ์ตรงนะคะ อ่ะแล้วเสร็จแล้ว หายใจเสร็จแล้วนะคะ ก็ตบ ตบ <laughs> ตบ กระตุ้นต่อมน้ำเหลืองค่ะ กระตุ้นคอนี่ต่อมน้ำเหลืองเรา ใต้รักแร้ด้วย เพราะว่าเราไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวร่างกายไง เราต้องกระตุ้นมัน ถ้าคนไม่ได้ออกกำลังกายนะ เออ แต่ว่าของเกดอะ ตอนนี้มันก็ไม่ ไม่ต้องแล้ว เพราะว่าเราออกกำลังกายได้ปกติแล้ว ตรงนี้ต่อมน้ำเหลืองเราก็จะอยู่ตรงนี้ อย่าลืมตรงง่ามขานี่ก็ ตีไปด้วยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ติดตาม Lucky Life by Kate ค่ะ แล้วก็ขอให้กำลังใจนะคะ คนที่กำลังจะผ่าตัดหรือว่าคนที่ผ่าตัดออกมาแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่งจะผ่าตัดออกมา เอ๊ะ จะทำยังไงดี จะออกกำลังกายได้ไหม คือออกได้ค่ะ ออกได้เท่านี้ค่ะ ออกได้เบาๆแบบนี้แหละนะคะ เอาไว้ให้เลยสักสามเดือนคุณจะไปเต้นซุมบ้าก็ค่อยว่ากันนะคะ วันนี้ Lucky Life by Kate สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย